โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ก็ไม่ได้นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe ช่อง YouTube คลึงลูกหนังด้วยนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับแน่นอนคือวันนี้ไฮไลท์เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สองนะครับคลิปแรก สาม คู่ไล่เรียงตามเวลาเหมือนเดิมครับแต่เริ่มที่เวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากเยอรมันจะเปิดบ้านเจอกับอตาลันตาจากอิตาลีครับเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยเกมแรกก่อนนะครับปรากฏว่าเป็นอตาลันตาเปิดบ้านชนะมา สามสอง ครับถือว่ากุมความได้เปรียบไว้พอสมควรนะครับเลเวอร์เนี่ยเกมล่าสุดเพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับโคโลนมา ศูนย์หนึ่ง ครับยังรั้งอันดับสามในบุนเดสลีกาแต่ว่าปัญหาคือฟลอเรียนเวียตครับแนวรุกคนสำคัญเลยครับไปพักยาวทั้งฤดูกาลแล้วนะครับดังนั้นถือว่าลงไม่ได้คือวันนี้เสียหายครับแล้วก็ต้องเช็คในรายของพาทริกชิกกองหน้าตัวเก่งนะครับที่เหลือชาวรากิสคาเลมเดเมียบายครับแนวรุกอย่างมูซาดิยาบี้ลูคัสอาราริโอพร้อมลงล่าตาข่ายฝั่งของอตาลันตาเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเจนัว ศูนย์ต่อศูนย์ นะครับรั้งอันดับเจ็ดในเกาโชครับดูวานซาปาต้ายังเจ็บแต่ว่าที่เหลือครับมาเทนเดอรูเลโมฟลอยเลอร์ลุสลานมารินอสกี้ข้างหน้าเป็นหลุยส์มูเรียวนะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เลเวอร์คูเซ่นเหนือกว่าคือตามเงื่อนไขวันนี้เลเวอร์ต้องชนะเท่านั้นนะครับถ้าชนะหนึ่งประตูต่อเวลาถ้าชนะมากกว่านั้นเข้ารอบนะครับแต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเสมอหรือแพ้จะตกรอบทันทีนะครับผมดูแล้วการที่เลเวอร์ขาดฟลอเรียนเวียตเนี่ยส่งผลแน่นอนนะครับแม้ว่าจะเล่นในแบอารีนาแต่ว่าไม่ได้เปรียบอตาลันตาครับดูแล้วแข็งแกร่งครับอตาลันตาผมมองว่าจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเพื่อเข้ารอบนะครับซื้อสองมุมเชียร์ไปที่อตาลันตาในคู่นี้นะครับคู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับกาลาตาซารายจากตุรกีครับจะเปิดบ้านเจอกับบาร์เซโลนาจากสเปนเกมแรกเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่คัมนูนะครับถือว่ากาลาทำได้ดีครับ ล่าสุดกาลาตาซารายเล่นในเกมบิ๊กแมตช์ของตุรกีครับเปิดบ้านเอาชนะเบซิตัส สองหนึ่ง ทำให้น่าจะหนีการตกชั้นได้แบบลอยลำแล้วครับหลังจากที่ต้องดิ้นรนเหมือนกันนะครับตัวหลักๆพวกเอริกปูกาแรนบาเบลฟาเบติมี่โกมิสเหมือนเดิมฝั่งของบาร์เซโลนาเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มโอซาซูน่า สี่ศูนย์ นะครับขยับขึ้นมารั้งอันดับสามในลาลีกาครับแน่นอนตัวหลักที่ยังเจ็บก็ดานิเอล อัลเวสอันซูฟาติที่เหลือเนี่ยบุสเกตเฟรงกี้เดยองนะครับเมนฟิสเดปายอุสมานเดมเบเล่แล้วก็โอบาเมยังพร้อมลงล่าตะข่ายแน่นอนก่อนเกมเขายกให้บาร์เซโลนาบุกมาเหนือกว่านะครับเอาง่ายๆโดยเงื่อนไขเนี่ยบาร์ซ่าขอแค่ชนะไม่ว่ากี่ประตูจะเข้ารอบนะครับแต่อย่าลืมว่าขนาดในคัมนูนี่ยังเอาชนะกาลาตาซารายไม่ได้ครับแฮนดิแคปวันนี้ ต้องบุกมายิงถึงสองลูกผมมองว่าแพงเกินไปครับกาลากาลาตาซารายทีมตุรกีเป็นทีมเล่นในบ้านได้เหนียวแน่นอยู่แล้วครับผมมองว่าเกมแบบนี้น่าวัดใจกาลาตาซารายนะครับมีมุมเสมอหรือต่อให้แพ้ก็แพ้ไม่เกินหนึ่งประตูเชียร์กาลาตาซารายครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงนะครับโอลิมปิกลียงจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับปอร์โต้จากโปรตุเกสเกมแรกปอร์โต้เปิดบ้านชนะมา หนึ่งศูนย์ นะครับลียงเนี่ยเพิ่งจะแพ้คาบ้านให้กับแรนมาเละสองต่อสี่ครับต้องหวังพวกคาวเอกัมบี้ลูคัสปาเกตามูซาเดมเบเล่เจอกับปอร์โต้จ่าฝูงของลีกโปรตุเกสนะครับคืนนี้จะไม่มีเปเป้ครับกองหลังตัวเก่าแต่ว่าที่เหลือมาตุสเปริเบ้วิตินยาเมดี้บาเรอาตาเรมี่พร้อมลงล่าตาข่ายเงื่อนไขวันนี้ลียงต้องชนะเท่านั้นนะครับหากหวังเข้ารอบในขณะที่ปอร์โต้ขอแค่ผลเสมอผมดูแล้วเนี่ยปอร์โต้เกรดบอลเอาง่ายๆชั่วโมงนี้เหลื่อมกว่าลียงที่เล่นไม่ดีในฤดูกาลนี้ด้วยซ้ำไปนะครับผมมองว่าปอร์โต้จะทำได้ครับด้วยการบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับสรุปสามทีมในยูโรปาลีกคลิปแรกผมชอบบอลเป็นรองหมดเลยครับอตาลันตากาลาตาซารายและปอร์โต้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์ขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย